เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาว ราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาเรื่องการงานธุรกิจการค้าขาย แล้วก็เรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะ ขอเริ่มต้นที่เรื่องการงานของชาวราศีเมถุน งานธุรกิจการค้าขายก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องโปรเจกต์โครงการนะคะ การหรือบางครั้งท่านอาจจะเปลี่ยนจากการทำงานไปทำการค้าขายทำธุรกิจหรือเปลี่ยนจากธุรกิจค้าขายมาสู่การทำงาน แล้วก็มีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ เตรียมตัวรับมือให้ดี ขอทราบค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาไปสู่อะไรคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาเลย การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาชาวราศีเมถุนไปสู่ความสำเร็จสมหวังนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องโปรเจกต์โครงการต่างๆนะคะ มันมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าหวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนด้วย บางครั้งบางท่านอาจจะเปลี่ยนจากงานเนี้ยไม่ได้แล้วไปได้งานอื่น ได้งานอื่นที่มั่นคงที่ดีที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันจะประมาณนี้นะคะ หรือการธุรกิจค้าขายขยับขยายก็เป็นช่วงโอกาสเป็นจังหวะที่ดีที่จะเกิดการขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือซื้อสินค้าหรืออะไรมาใหม่ๆ มาทำการค้าขายอะไรใหม่ๆ หาแนวทางหาลู่ทางใหม่ๆนะ ในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องการค้าขายจะพบโอกาสที่ดีที่จะนำพาชาวราศีเมถุนไปสู่ความสำเร็จความมั่นมั่งคั่งนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ Judgment ข่าวดี ท่านใดที่รอคอยเรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวกับเรียกว่าอะไร งานธุรกิจโปรเจกต์โครงการ มีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนานะคะ บางท่านไปติดต่อประสานงานดีลธุรกิจ ไว้นะคะ หรือยื่นประมูลงานต่างๆไว้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับการตอบรับเข้าไปร่วมลงทุนในธุรกิจในหุ้นส่วน หรือโปรเจกต์โครงการนั้นๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นตัวเลือกที่เขาจะคัดเลือกท่านไปรับงานไปรับธุรกิจไปรับโปรเจกต์โครงการนั้นเป็นเจ้าเป็นผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้แต่การไปสมัครงานสัมภาษณ์งานไว้นะคะ สอบต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะผ่านสัมภาษณ์นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวนะคะ ประกาศข่าวดีเรียกตัวบรรจุตำแหน่งนะคะ อะไรเงี้ย หรือปรับเงินเดือนปรับวุฒิอะไรให้อย่างเงี้ย ข่าวดีเรื่องต่างๆ ที่รอคอยนะ มีเกณฑ์สมหวังสูงมาก ชาวราศีเมษ การเปลี่ยนแปลงใครที่เจอปัญหาอุปสรรคเรื่องการงานเรื่องธุรกิจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยคลี่คลายแล้วก็ไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุน ต่อไปขอเรื่องการเงิน การเงินชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ เอ่อ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่อ่าเดี๋ยวนะคะได้ไพ่แปดเหรียญนะคะทำต่อไปหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆที่ท่านทำอยู่นะทำต่อไปท่านจะได้เงินเข้ามามากมายนะคะมีความสุขกับงานที่ทำมีความสุขกับธุรกิจมีความสุขกับสิ่งที่ทำไปอยู่นะเงินมันจะมีให้ชาวราศีเมถุนเก็บกินเก็บเกี่ยวไม่รู้จักหมดจากสิ้น <laughs> จากหน้าที่การงานนะคะอ่ะต่อไปค่ะขออีกใบค่ะ มีท่านพอท่านมีรายได้มากท่านสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ใครที่ตกทุกข์ได้ยากเรื่องการเงินนะคะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งชาวราศีเมถุนเองถ้าใครเจอสถานการณ์วิกฤตทางการเงินอยู่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบางครั้งอาจจะจากหน้าที่การงานท่านเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วท่านไปรับงานโปรเจกต์โครงการหรืออยู่ดีเข้ามาเรียกท่านไปทำงานทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการนี้แล้วก็โยนเงินก้อนตูมให้คุณอะไรเงี้ยให้คุณไปบริหารจัดการในงานตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็จะผ่านวิกฤตทางการเงินใครที่เจอวิกฤตทางเงินจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะอาจจะมาจากหน้าที่การงานหรือบางครั้งอาจจะมาจากเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหนุนนำผลักดันชีวิตท่านไปสู่แล้วก็จุดที่ดีที่ดีกว่าเรื่องการเงินนะคะชาวราศี เมถุนนะคะค่อนข้างเรียกว่าอะไรอ่ะพอวิกฤตทางการเงินผ่านพ้นนะชาวราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกาชีวิตท่านจะอู้ฟู่ร่ำรวยมากๆถึงขั้นเศรษฐีชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนะตั้งหน้าตั้งตาทำงานไพ่ชาวราศีเมถุนขึ้นมาดีมากนะคะการเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จสู่ข่าวดีการเงินดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ